ครับมานะฮะส่งท้ายด้วยวิถีทำมาหากิน
งานแห่บุญบั้งไฟ
นะฮะวิถีทำมาหากินพี่น้องจากห้วยทรายนะฮะเป็นขบวนสุดท้ายนะฮะส่งท้ายด้วยแสนอลังการในคู่อันนะฮะมันนำเตาก็ได้นะฮะ
บ้านคำชีตำบลคำชะอีพี่น้อง อำเภอคำชีจังหวัดมุกดาหารปี 2568 มาม้วนน้ำเดียวพี่น้อง
โกยก็ได้มะม่วงนะฮะละมุดลำไยมะเฟืองมะไฟมะกรูดมะนาว มะพร้าวส้มโอนะฮะอยู่ด้วยกันในมดนะฮะเป็นวิธีนะ เข็นกินหูพร้อมที่เลิกเราหูจักเรากินหูกินเตา นะครับขนาดเป่าพักที่ดีนะครับ
นี่คือการตำครกสมัยโบราณนะครับตำเข่าบ้านเฮาครับแต่ก่อน บ่มีโรงสีเขาก็ใส่มือตำนั่นนี่นะพี่น้อง ขบวนสุดท้ายครับ ของปี 2568ยาวไปยาวไปพี่น้อง หลังจากนี้ก็สิพากันลงไห้ลงหน้าผู้กรีดยางก็กรีดผู้ดำหน้าก็ดำหน้าละพี่น้อง
ตอนนี้ 15:40 นะครับขบวนคณะขบวนที่4นี่อันนี้นะยังมีออกไปเจอเลยอยู่ ครับก็เป็นขบวนสุดท้ายนะฮะ ที่ 12 ของ 14